มีหลายคนนะคะที่พอต้องแนะนำตัวเองต่อหน้าคนอื่น หรือว่าต่อหน้ากลุ่มคนเพื่อนร่วมงาน อาจจะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น แล้วยิ่งต้องแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษด้วย ยิ่งทำให้ตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ วันนี้ครูณิชา Academy มี สาม ประโยคแนะนำตัวเอง ประโยคแรกค่ะ I am ตามด้วยชื่อของเรานะคะ แต่ว่าคนอเมริกันนะคะ เขาจะใช้ตัวย่อนะก็คือ I'm I'm I am Nisha I am Nisha แปลว่าฉันคือนิชาใช่ไหมคะ ประโยคที่สองนะคะก็คือ my name's Nisha My name's Nisha มันมาจากคำว่า my name is ใช่ไหมคะ my name is Nisha ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นคำย่อนะคะ ก็คือ my name's Nisha My name's Nisha แปลว่าชื่อของฉันคือนิชาใช่ไหมคะ ลองดูนะคะ ประโยคที่สามค่ะ I'm from เราก็ตามด้วยที่ที่เรามาใช่ไหมคะ ถ้าเป็น international หรือว่าต่างชาตินานาชาติเราสามารถพูดได้ I'm from Thailand I'm from Thailand แต่ว่าถ้าเป็นอ่าอย่างจังหวัดเราก็ตามด้วยจังหวัดได้เลยนะคะ เช่น I'm from Bangkok I'm from ขอนแก่น I'm from มหาสารคาม อย่างนี้เป็นต้นนะคะ และถ้าเป็นแนะนำตัวในกลุ่มบริษัทใช่ไหมคะ เรามาจากที่ไหนเราก็ใส่ชื่อบริษัทได้เลยหลังจาก I'm from แล้วก็เป็นชื่อบริษัทนะคะ เช่น I'm from Google I'm from Facebook I'm from Apple อย่างนี้ได้เลยนะคะ สามคำนี้นะที่ครูบอกไปนะคะ I'm Nisha My name's Nisha I'm from Thailand ถ้าเขาแนะนำตัวเองกลับมาเราจะตอบด้วยคำว่า nice to meet you Nice to meet you มันจะมี you ด้วย meet you ใช่ไหมคะ เพราะว่าตามด้วย y ลงท้ายด้วย t ตามด้วย y meet you Nice to meet you หรือ nice to meet you Nice to meet you ชอบสำเนียงแบบไหน ลองฝึกตามได้เลยนะคะ อยากที่จะเรียนรู้ในเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะว่าการที่เรารู้ภาษาที่สองนะคะ มันจะทำให้เราได้เปรียบคนอื่นอย่างไม่แฟร์เลย คนที่เขาไม่รู้ภาษาอังกฤษ กับเรารู้ภาษาอังกฤษมีความสามารถเท่ากัน เราจะได้เปรียบแน่นอน ถ้าใครมีภาษาที่สามที่สี่ที่ห้าอีก ยิ่งเป็นประโยชน์นะ เป็น benefit หรือว่าเป็นผลประโยชน์ของเราได้มากขึ้นด้วยนะคะ พูดได้เลยนะคะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นความสามารถอีกอย่างหนึ่งเลยที่ครูแบบ passion มากๆ แล้วก็ชอบมากๆนะคะ ตั้งแต่เด็กเลยก็แบบโอ้ยฉันอยากพูดภาษาอังกฤษได้ทำไมคนที่พูดได้มันเท่แบบนี้นะคะ เราก็เรียนเองด้วยนะ แล้วชอบสำเนียงอเมริกัน ไม่รู้เป็นไร สำเนียง British ก็แบบว่า elegant หรือว่าแบบว่า สวยหรูเหมือนกันนะคะแต่ว่าครูเนี่ยพอฟังสำเนียงอเมริกันแล้วครูชอบมากนะคะก็เลยเริ่มที่จะฝึกเองนะอันนี้ คือชอบก่อนแล้วก็ตัดสินใจว่าฉันจะต้องพูดให้ได้นะตอนนั้นจำได้อายุประมาณสองสิบสามเนาะพอเจอชาวต่างชาติก็แบบมันคันปากมัน ทำไมจะพูดยังไงกับเขาดีเราก็แบบว่าพอได้มีโอกาสฝึกเราก็แบบเฮ้ยใช่มันเหมือนเป็นการแบบจุดไฟในตัวของเราที่เราอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะเราก็เริ่มฝึกเลยแล้วก็ใช้หลายๆวิธีนะคะแล้วมันก็ work มันทำให้ครูเนี่ยพูดได้ คือเอาประมาณว่าพอพูดกับฝรั่งเนี่ยเขาจะแบบเฮ้ยทำไม you พูดภาษาอังกฤษเก่งจังเลยเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าหรือว่า you เคยไปอยู่เมืองนอกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะในตอนนั้นคือไม่มีไม่มีสำเนียงไทยเลยก็แน่สิฉันฝึกใช่ไหมคะถ้าใครนะคะที่ยังกลัวๆกล้าๆไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษหรือว่าอยากพูดได้นะแต่ว่า ไม่มั่นใจหรือว่าไม่รู้จะเรียนยังไงนะคะตอนนี้ครูมีคอร์สเป็นคอร์สออนไลน์ที่จะช่วยคุณนะคะให้เอาเทคนิคของครูไปใช้เลยเพราะว่ามีเทคนิคที่ตัวเองฝึกเนี่ยแล้วมัน work มากๆเลยนะคะซึ่งครูยินดีมากๆเลยที่จะถ่ายทอดนะอยู่ในคอร์สคอร์สหนึ่งชื่อว่า Smart English พูดอังกฤษได้ไวมั่นใจเกินร้อยค่ะในนั้นนะคะจะบอกสิบเทคนิคการฝึกภาษาอังกฤษให้พูดได้อย่างรวดเร็วและใกล้เคียงหรือเหมือนกับเจ้าของภาษามากที่สุดมีวิธีปรับสำเนียงจากสำเนียงที่เราคิดว่าเออบางทีเราพูดภาษาอังกฤษได้นะแต่ว่าทำไมชาวต่างชาติฟังเราไม่เข้าใจนะมันมีอยู่มันมีบางข้อนะคะที่เราจะปรับได้ซึ่งในคอร์สนี้ช่วยคุณได้นะคะพูดปุ๊บอ้าคุณแปลว่าอย่างนี้นี่เองนะคะฝรั่งจะเข้าใจเรานะ แล้วยังมีวิธีสร้างความมั่นใจนะคะในการกล้าพูดกล้าสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษรับรองค่ะว่าคุณเรียนไปแล้วนะคะเทคนิคต่างๆคุณจะสามารถพูดภาษาอังกฤษแล้วก็นำไปใช้ได้เลยค่ะแล้วโบนัสพิเศษในคอร์สนี้นะคะคุณจะได้รับวิดีโอคอลถึงสามครั้งด้วยกันนะคะจากครูนะเพื่อที่จะเป็นการฝึกนะคะได้ยินสำเนียงของคุณแล้วก็เราฝึกไปด้วยกันนะคะและโบนัสข้อที่สองนะคะของคอร์สนี้ก็คือครูรวมเอาห้าสิบประโยคสำคัญที่คนอเมริกันชอบใช้นะคะพอเราใช้ปุ๊บอุ้ยฟังดูเป็นอเมริกันอเมริกันนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะฝึกเนาะครูมีเตรียมไว้ให้กับคุณนะคะในคอร์สนี้ด้วยไว้ฝึกกันค่ะคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์นะคะคุณสามารถเรียนซ้ำๆๆๆนะคะจนคุณสามารถนำไปใช้ได้เลยทีเดียวนะคะราคาเต็มวันนี้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะแต่ถ้าใครที่สนใจครูให้ราคา Super Early Bird เลยนะคะสำหรับคนที่สนใจจริงๆซึ่งวันนี้ครูรู้ว่าทุกคนที่มาดูรักความก้าวหน้าและก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองโดยเฉพาะในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ครูให้ราคาพิเศษสำหรับทุกคนจาก ห้าพันเก้าร้อย บาทอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ส่ง message inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าใครมีคำถามในเรื่องของคอร์สนี้สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมว่าทุกคนมีความสามารถนะคะ ที่จะทำอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำจะเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากจะเป็นนะคะ มันอยู่ที่ว่าวันนี้เราเลือกและตัดสินใจที่จะเป็นคนคนนั้นสำหรับวันนี้ครูก็มีแค่นี้อย่าลืมนะคะ คอร์ส Smart English พูดอังกฤษได้ไวมั่นใจเกินร้อย ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ